ก็ที่มาตัดสินใจนะคะทำตาที่ธีรพรการแพทย์ เพราะว่า นัทจะมีปัญหาค่ะชั้นตาไม่เท่ากันเหมือนแบบข้างซ้ายอ่ะจะใหญ่กว่าข้างขวาค่ะพอทำนะคะครั้งแรกที่รู้สึกได้เลยคือจากที่แบบตาไม่เท่ากันตรงนั้นเราหมดกังวลไปเลยใช่ระยะเวลาการหายนะคะของนัทประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะเป๊ะเลยค่ะแล้วก็ไปไหนมาไหนนะคะเราก็มีความมั่นใจก็มีแต่คนทักว่าทำที่ไหนเราก็เลยแนะอยากแนะนำทำธีรพรการแพทย์ค่ะ
ได้มา สนใจปรึกษาติดต่อทำตาสองชั้นกับคุณหมอชลทินนะคะ ซึ่งผลที่ได้ออกมา ภูมิใจมากค่ะ ตอนทำก็ มีความรู้สึกแค่ว่าเหมือนหมอแค่สะกิดตาเราอะค่ะ ไม่มีความรู้สึกเจ็บอะไรเลยค่ะ ใครที่กำลังหาที่ทำตาสองชั้นสวยๆอยู่ก็ขอเชิญมาที่ธีรพรการแพทย์นะคะ
ก็หลังจากทำมาได้สามเดือนแล้วครับก็รู้สึกว่า หางตายกขึ้นได้เห็นแววตามากขึ้นครับอยากให้มาทำที่ธีรพรการแพทย์เนี่ยนะครับบริการกันอย่างดีเป็นกันเองมากครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ไปทำมาแล้วตามันเสียนะคะ ก็เลยมาแก้ตาที่คุณหมอค่ะ ตอนนั้นคือตัดสินใจไวมากค่ะ คืออยากสวยอะค่ะ คิดว่าทำออกมาแล้วคงสวยค่ะ แต่แล้วก็เสียใจภายหลังอะค่ะ จนมาเจอคุณหมอชลทิศนี่แหละค่ะ ตอนนี้รู้สึกประทับใจมากค่ะ คุณหมอชลทิศทำให้สวยมากเลยค่ะ ถ้าอยากสวยเหมือนหนูให้มาที่คลินิกธีรพรการแพทย์นะคะ คุณหมอชลทิศนะคะ